สวัสดีครับ วันนี้มีรถสวยๆเข้าใหม่อีกคันครับ เป็นหกล้อ ISUZU NPR 150 แรงครับ รถยาว 5 เมตร รถจดทะเบียนปี 54 ครับ รถสวยพร้อมใช้งาน เป็นรถมือเดียวออกห้างครับ รถสวยๆครับ หัวเดิม อุปกรณ์ข้างในเดิมทุกจุดครับ ครับ ดูคัสซีครับ คัสซีสวยตลอดเส้นครับ สีด้านหลัง รถพร้อมใช้งานครับ กระบะเราทำสีให้ใหม่ครับ ไม้เราเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ให้ครับ พื้นไม้ครับ พื้นไม้เปลี่ยนให้ใหม่ ครับ รถคันนี้เปิดราคาไว้ที่ 600,000 ครับ ต่อรองได้ คัสซีสวยครับ ซ้ายขวา รถเดิมๆครับ เป็นรถมือเดียวครับ กระบะเราทำสีให้ใหม่ครับ แต่หัวเราไม่ได้ทำนะครับ หัวเราขัดสี ขัดสีให้เข้ากันครับ ประตูเดิมทุกข้างครับ รถคันนี้ไมล์วิ่งได้ที่ 250,000 ครับ ครับ แอร์เย็นครับ ภาษีเต็ม เดิมทุกจุดครับ ครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ครับเครื่องแน่นๆครับน็อตไม่เคยขยับ เดิมทุกจุดครับ ท่านใดกำลังมองหา รุ่นนี้ไม่มีผิดหวังครับ เราคัดรถสวยๆมาครับ เครื่องไม่มีหลวม เครื่อง แน่นอนอยู่แล้วครับ ครบพร้อมใช้งานครับ รถสวยพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอน ครับ สนใจมาดูรถได้ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ โทร 062-178-5832 ครับ ครับสวัสดีครับ